เค้กไข่นี่ 11
ระหว่างทีมขุนพลนเรศวรพิษณุโลก TSY FC ครับพบกับทีมกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ด เชียงรายนะครับอยู่ในชุดเสื้อสีส้มกางเกงสีดำนะครับส่วนพิษณุโลกอยู่ในชุดสีขาวล้วนนะครับ มาดูรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ หมายเลข 3 กฤษฎีประกอบทอง หมายเลข 12 พิชิตพงษ์เฉยฉิว สอนธีรศักดิ์โพอ้น รายชื่อ 11 ผู้เล่นจริงๆของทีมขุนพลนเรศวรพิษณุโลกเวลา หมายเลข 13 วิริพงษ์วันสิริ หมายเลข 14 พานุวัฒน์ยานอัมพรพิพัฒน์
เค้กไข่นี่ นี่ 11 ต่อ
ตัวยังก่อน ดีเอโก้เอาเวส เอาอ้างไอ้นากาศเอาลิ เอาเวสออยอะไร โคเริ่มดีขึ้นมา ไอ้นี่ตัวใหญ่มากเลยนะเฮนัน
ขนาดว่า ตัวใหญ่แล้วนะ
ไว้ดูแข่งจริงก็ได้สนามแรกแล้วอ่ะ เออกับ อยู่ไหนตอนนี้ เออมันไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวเสียเวลาแล้วไป สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำพิษณุโลก TYC เป็น 1-0 จากหมายเลข 14 เฮนันส์มาเกส <laughs> ผู้ตัดสินจากกาวุฒิจิรมาศต่อนวีหมด 45 นาทีแรกครับเชียงรายยูไนเต็ดนำพิษณุโลกซีอยู่1-0ครับ เดี๋ยวอีกพักอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะ อีก นะในช่วงครึ่งหลังนะครับของทั้งสองทีมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทางกองบิน 46 นะครับในเรื่องของสนามแข่งขันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของสนามซ้อมด้วยนะครับของสโมสรฟุตบอลพิษณุโลก FC นะครับ ราชนาวี FC นะครับพบกับ BBC FC ที่สนามราชนาวีกิโลเมตรที่ 5 สัตหีบนะครับเก้าสระบุรี FC นะครับพบศรีราชาสุรกิ FC นะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดสระบุรีนะครับตราด FC ครับพบเชียงใหม่ FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับอยุธยา FC นะครับพบกับอ่างทอง FC นะครับที่สนามนครราชสีมามาสด้า FC ครับพบบางกอก FC ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนครปฐมยูไนเต็ดครับพบกระบี่ FC ที่สนามกีฬาสนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครปฐมครับแล้วก็พิษณุโลก TYC ครับพบกับขอนแก่น FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สำหรับท่านที่สอบถามมานะครับในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะครับในเรื่องของสนามของ กีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแจ้งให้ทราบนะครับก่อนเกมการแข่งขันนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างปรับปรุงนะครับ นะครับหมายเลข24นะครับปาร์คมุนโฮนะครับ หมายเลข36นะครับไทยรัฐลิ้มเกียรติสาพรนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับมาทดสอบฝีเท้านะครับสุรเชษฐ์สถาวรวันนี้จาก BC เทโรศาสนานะครับ มาขุนทศนะครับ หมายเลข24นะครับคิมมุนโฮนะครับหมายเลข36นะครับไทยรัฐลิ้มเกียรติสาพรและแบ็กซ้ายนะครับทดสอบฝีเท้านะครับสุรเชษฐ์สถาวรวันนี้จาก BC เทโรศาสนานะครับ บูมสุรเชษฐ์สถาวรวานิช ที่มาจากเทโรมาเทสนะพี่แทนพี่จ่อย วีรพงษ์วันสิริ แบ็กซ้าย พานุวัฒน์ออกพี่แล้วก็ปรเมศแทน พานุวัฒน์ออกปรเมศแทนแล้วก็คิมมูนโฮ
<laughs>
เป็นตัวแรกครับผู้ตัดสิน
กำลังเชียร์กันมัน เต็มเลยเขาอุดแล้ว
ทีมกวางโซ้งมหาลัยเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ส่วนในนามของพี่สู้เองวันนี้นะครับขอบคุณนะครับบรรดาแฟนคลับแฟนบอลทุกท่านนะครับแล้วก็กองบิน 46 นะครับทุกส่วนนะครับในเรื่องของสนามแข่งขันนะครับ
ตอนนี้นักบอล
กับรบกวนนะครับแฟนคลับของทั้งสองทีมนะครับท่านใดที่ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับในเรื่องของขยะด้วยนะครับเรามีถังขยะนะครับ อยู่บริเวณด้านข้างสนามนะครับช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดให้นิดนึงนะครับ